เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 นายจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมด้วยนางสาวชุติมาศรีปราชญ์ที่ปรึกษาด้านการบริหารเหรียญกษาปณ์และทรัพย์สินมีค่า เดินทางมาร่วมเป็นประธาน เปิดโครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ งานเทศกาลเสน่ห์บางลำพู ชุมชนธรรมดาน่าเที่ยว ตั้งอยู่บริเวณถนนพระสุเมรุ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร
งานเทศกาลเสน่ห์บางลำพูชุมชนน่าธรรมดาน่าเที่ยวในวันนี้ถือเป็นโครงการที่กรมธนารักษ์ ให้การสนับสนุนอย่าง ดีเยี่ยมมาตลอดนะครับในระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชุมชนนี้ยังอยู่ยง คงกระพันแล้วก็คิดว่าคงจะอยู่ต่อไปโดยมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างพวกเรามีกรุงเทพมหานครกรมธนารักษ์ท่านโรตารี่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็พี่ๆหลายๆแห่งช่วยกันดูแลประคับประคองความน่ารักความรอบรู้ในพื้นบ้านการเข้าถึงการเที่ยวชมต่างๆเนี่ยเป็นเสน่ห์ของเราชาวกรุงเทพโดยเฉพาะชุมชนบางลำพูแล้วก็เป็นชุมชนไม่กี่แห่งที่มีไกด์เด็กที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ สามารถสร้างชุมชนให้พัฒนาได้ขนาดนี้รวมพี่ๆน้องๆแม่ๆนะครับเข้ามาร่วมเป็นคนในชุมชนซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นแล้วก็จุดดีของชุมชนแห่งนี้ผมว่าถ้าชุมชนมีความเข้มแข็งเนี่ยทุกอย่างก็จะสามารถเดินต่อไปได้
ภายในงานมีการจัดกิจกรรมเวทีพิพิธภัณฑ์เสวนา เป็นการเสวนาทางวิชาการเรื่องพหุวัฒนธรรมในย่านบางลำพู โดยวิทยากรจากกองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐ สถาบันไทยคดีศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประชาคมบางลำพู ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยว และเครือข่ายการท่องเที่ยวภาคประชาสังคม เพื่อสะท้อนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของชาวบางลำพูที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกิดความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ อันจะก่อให้เกิดความหวงแหนและการอนุรักษ์พื้นที่ของผู้คนที่อาศัยในชุมชน
ชุมชนบางลำพูนะคะ เป็นชุมชนเก่าแก่ในเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งจริงๆ ถ้าพูดถึงบางลำพูเราอาจจะรู้จักแต่ข้าวสาร ร้านอาหารหรือว่าเป็น nightlife อะไรต่างๆ จริงๆ เราอยากจะบอกว่าในตรอกซอกซอยของชุมชนบางลำพูค่ะ ยังมีภูมิปัญญา มีวัฒนธรรม มีแหล่งเรียนรู้อะไรต่างๆ ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสเทศกาลเสน่ห์บางลำพูค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสพิเศษ เป็นเทศกาลพิเศษของชุมชนบางลำพูนะคะ เป็นเทศกาลเฉพาะที่มีเฉพาะในชุมชนของบางลำพูเท่านั้นค่ะ เราจัดเทศกาลนี้ขึ้นมาเพื่อให้หนึ่งนะคะ เป็นมุ่งหวังที่จะให้เป็นเทศกาลประจำปีในย่านพื้นที่ของเขตพระนครตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการรวมตัวของคนในชุมชนค่ะ ซึ่งมีคำพูดว่าถ้าไม่มีงานเราก็จะไม่ได้เจอกัน เราก็ถือโอกาสใช้งานเทศกาลเสน่ห์บางลำพูเนี่ยแหละค่ะ เป็นแหล่งเป็นโอกาสรวบรวมให้ทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็คนสูงวัยในชุมชนได้มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ทั้งนี้ อธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมคณะได้เดินเยี่ยมชมกิจกรรมงานศิลปะประดิษฐ์ของดีชุมชน ชมการสาธิตและบรรยายเนื้อหาเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชุมชน ผ่านงานศิลปะประดิษฐ์จากภูมิปัญญาชุมชน โดยวิทยากรจากชุมชนต่างๆในย่านบางลำพูขณะที่บริเวณรอบงานมีการออกร้านค้าจำหน่ายอาหารจากชุมชนย่านบางลำพู มาคอยให้บริการกับผู้ที่มาร่วมในงานได้เลือกชมเลือกซื้อ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้ชาวบ้าน อย่างเจ้าของร้านท่านนี้ได้นำผัดไทยสูตรโบราณป้าบุญเรือนที่เริ่มขายมาตั้งแต่สมัยอายุ 20 ปี เธอบอกว่าในช่วงเวลากว่า 60 ปีที่แล้วผัดไทยไม่ใส่ไข่ ราคาจะอยู่ที่จานละ 1 บาท ใส่ไข่จะอยู่ที่ราคาจานละ 1 บาท 50 สตางค์ ซึ่งปัจจุบันราคาขายอยู่ที่จานละ 40 บาท และจะขายเฉพาะในงานที่ถูกเชิญไปออกร้านเท่านั้น
ช่วยเล่านิดนึง
ก็ตอนแรกก็ป้าก็หาบขาย
ครับ
ตอนนี้ก็จานละบาทเนี่ย แล้วก็ขายเล่นมาแล้วจากจานละบาทก็เป็นบาท50
ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
บาท50แล้วก็มาเป็น2 บาทแล้วก็มา2 บาท
ครับ
50อย่างผัดไทยเนี่ยไม่ใส่ไข่บาทเดียว
ไม่ใส่ไข่บาทเดียวแล้วถ้าใส่ไข่ล่ะครับ
บาท50
บาท50ครับ
สมัยก่อนเนี่ยไข่เป็ด3 ใบบาท
ยังขายอยู่ไหมครับหรือว่ายังไง
ขายเฉพาะมีงาน
ขายเฉพาะมีงาน
ที่นี่เชิญมาก็มาสวนสันติเขาเชิญไปก็ไป แล้วก็ตามวัด เขาต้องการเชิญไปเหมาไปเราก็ไป
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ถือเป็นความร่วมมือระหว่างกรมธนารักษ์กับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และชุมชนบางลำพู เพื่อที่จะสนับสนุนชุมชนย่านบางลำพู ทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจ ทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับองค์ความรู้จากกิจกรรมต่างๆ เกิดความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ อันจะก่อให้เกิดความหวงแหน และการอนุรักษ์พื้นที่ของผู้คนที่อาศัยในชุมชน ในด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในย่านบางลำพู รวมทั้งมีกลุ่มผู้เข้าชม และผู้ใช้บริการในพิพิธภัณฑ์บางลำพูที่หลากหลายมากขึ้น สร้างรายได้ให้กับเงินทุนหมุนเวียน การบริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ทรัพย์สินมีค่าของรัฐ และส่งเสริมการสะสมเหรียญให้กับประชาชนทั่วไปในวงกว้างมากขึ้น ทำให้พิพิธภัณฑ์ในความดูแลของกรมธนารักษ์ เป็นศูนย์การเรียนรู้และการท่องเที่ยว หรือแลนด์มาร์คที่สำคัญและน่าสนใจของกรุงเทพมหานครอีกด้วย